เห็นมา
เออ
เออ
นี่ละถ้าว่าไกลแล้วมันเป็นอะไรมันเปล่า
อย่างเงี้ยกันอย่างเงี้ยกัน
อะไรนะ
เงี้ยกันหน่อย
แยกกันหน่อย
เอ้ย
ใส่นกตามต้นไม้นะครับสำหรับเซียนใหม่นะครับทุกท่าน เราต้องดูอ้อมเดินดูมดแดงให้ดีๆนะครับทุกคน
เอาปล่อยก็ได้
ปล่อยเลยนะปล่อยสองตัวเลยนะ
อะไรนะ
ปล่อยทั้งสองเลยนะ ต้องให้ต่อนกนะแถวนี้
ตัวนี้ถ้าคันนี้ไป
ครับสวัสดีทุกคนทุกๆท่านครับผมเจอผมอีกหนึ่งคลิปกับช่อง YouTube นาโคหินแห่ครับ วันนี้มีโอกาสออกหมายแถว โคกแย้นะครับทุกท่านเดินทางระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโล วันนี้ก็มาทีมงานหลายท่านครับ ก็สภาพหมายก็เป็น ป่าสวนมะม่วงนะครับทุกท่าน เยอะ ก็พอสมควรครับสภาพหมายก็แถวนี้ก็น่านกน่าจะชุมอยู่ครับเมื่อคืนฝนก็ตกแรงมากครับทุกท่าน ก็มีโอกาสวันนี้ออกหมายก็ มาทีมงานหลายท่านครับ ไปทำทำความรู้จักกับอาจารย์หลายๆท่านสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยมือนี้แม่ขึ้นมาจะได้มือนี้มาขึ้นมาไกลเลยครับมือนี้
เป็นไง โอ้ยแม่งเขาไปซะแล้ว
บอกพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยยังมาไกลแต่
มาไกลมาไกลมือนี่
วิหารแดงนะครับเนาะมือนี้
ลงหน้าลงหลังอยู่
ป๊าดผมก็ลงมาในเขามาหันนี่
ไปกรุงเทพไปง่ายกว่านี้อีก
แม่นครับ เอาเอาจากใต้อาจารย์เสียงครับผม ป๊อปครับ อาจารย์ป๊อปนะครับผมโอ้คุณนายคุณตากันดีครับทีมงานอาจารย์ใส่ข้อง
ป๊อป ป๊อปมาเด่น
มาอีกต่อครับมือนี้ สอง อ๋อ อาจารย์ใส่ข้องครับผม
ครับผม
โอ้ยเหนียว
โอ้เสียมาสามคน
มาจากตัวครับมือนี้
ขออีหนึ่งแต่ว่าหนึ่งครับ
โอ
แต่ว่ามาเฟียสิดอกว่า
้ จัดไปจัดไปครับในเช้านี้
นี่ตาจันแหม่มครับแต่ผู้เดียว
ครับผมอาจารย์แหม่มมาอีกต่อครับมือนี้
ต่อเดียวคือเก่าแหละครับ
ต่อเดียวครับอาจารย์วิทย์ว่าว่างเหรอครับมือนี้
เพิ่นทำงานตัวครับ
อ๋อ โอ้ยนู่นหนึ่งนอนไทย
เซ็ตตรงดึงเลยครับ
ต่อเดียวครับผม ไปเบิ่งอันนี้ยังนอนยังเนาะวันนี้ออกกาครับพี่น้อง โอ้ใจไรลีวะ
เดี๋ยวโฆษณาอย่าเฝ้าเด้อ
เดนเมนสวัสดีครับ
โอ้ยบักนี่ครับเส้นเม็ดนะครับ มันสู้กับหีนี่เป็นเสียน้ำตายเลือดมาทิ้งกันไม่ได้นี่
เป็นไงมือเนี่ยคือนอนหักเดียวเนี่ย
ผมบอกว่าอยากคักหลาย อย่าไปเรียนกับหอยยังมันเนาะ
มาอีกต่อมือเนี่ย
ผมก็ออกกามาครับ
โอ้เอาเอาเส้นเมตรผ้าง่ายข้างหน้าแล้วครับผม
โมเมนต์ดอก
โอ้ เห็นกี่ไทยอะไรขึ้นพ่อเนาะ เห็นกี่ไทยย่างเมื่อยเนาะ
กินฮอดบ้านเลยผม ถึงเลย
ถึงเลยเห็นกี่ไทย นกพวกนี้นกจานบัวป่ะตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ขันดีเลยเขาใหญ่ข้างหน้าไปพุ่มปะ
ข้างไหน
ข้างหน้าจานบัว หมองนี้มันไก่ก้นพูด
แม่นมันมันนั่นนี่ไอ้
มันที่เขาดอนนั่นนะ
นกมันมันขันอยู่ทางนั้นล่ะตัวสองคุก
เออนั่นละเขายังใส่ต่อกันไปกัน เพราะหมองนี้มันไก่ก้นทางพูดเด็กหน่อยเที่ยวอยู่ตลอดเนาะ ไป ตัดที่ไม้ ก็จะย้ายหมายกันนะครับทุกท่าน เซมิดก็แปลวนกลงแล้วครับ เจ้าอ่าง ผมก็จะแปลวนกลงครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
ขับรถมาเฉยๆก็โดนให้จับเนาะ
โอ้ยจะไปเห็น
เอาครับ ได้เวลาย้ายหมายครับผม <laughs> ไปต่อข้าง
ง่ายครับ
มิด
หน้าครับ
มิดก็เป่าซาครับหมายนี้
โอ้เงียบคักก็ปราสาท
เออ
โอ้ยมีนกกันเลยเนาะ
มีนก ตัวเดียวคู่นึงอะไรอย่างนี้ โอ้ยย่างจนขาลอย
สอง สามไม้ละพลาดชูไม้เลยมือเนี่ยไม้ไม้เด็ดอ่ะ
ให้ก็ต้อนนกเบิดมือวะ
อืม
ไปอีกไม้หนึ่งบ่มีไม้บัดนี้ใส่รองอย่างเดียวได้บัดนี้
อืม
เขาก็ลองกลับทั้งที่เขากลับมื้อนั่นน่ะ
ไม่หนาคู่อ่างบ่ครับบัดนี้
แม่น
โอ้ยเห็นอันนั้นเนี่ย
ย่างไปเสียบโอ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 รวดวันนี้เฮา
เลือดสีปทุมแม่เลี้ยวเข้าไปคล้องแม่
ที่ใส่ อ๋อ
นกแล่ไหนไปซ่อนไปบ่มีหมูแล้วบ่ตัว
หมอขาครับที่ไปเสียเสียอยู่
โอ้ยเรียนสาธุมันเรียบคล้องเนี่ย
สีปทุมบ่ครับ
เออเรียกฟ้องมาหมดแล้ว
เรียบคล้องอยู่ออกรอวัดพอดีแม่
ฮะ
อืม
โอ้ยใส่ไฟกับลายแม่
เดี๋ยวไปไม้จังอ๋อ
เนาะ
โอ้ยว่า
มื้อนี้
เหมือนแต่ไฟ
บ้านคน
มาหอดไม้
คือเจ้า
กะห่างๆอยู่หน่อย
จังเลยเพราะ
โอ้คงมีหมูว่ะ
จังบ่ขาผม
มันเลยบ่ม่วน
ตอนย่างไปออกไม้เลย
<laughs> แม่นอยู่ดอกต้อง มัน
เออไปนั่งเล่นเรืออยู่ผู้เดียวพอดี
ตอนนี้ก็ มาเจอหมายที่สองนะครับตอนนี้ก็จะได้ย้ายหมายไปต่อนะครับทุกท่าน ไปข้างหน้าครับ บริเวณ นกอ่างครับตัวนี้วันนี้ไม่มีนกเข้าร่วมเลยครับไม่มีเข้าโต้เลยแต่ว่าอากาศมันครึ้มน่าดูเลยครับทุกท่าน เอาตอนนี้ก็เดินทางมาหมายที่สามนะครับทุกคน
ก็จะเดินทางไป
เนี่ยหมายสามครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีนกหรือเปล่าสภาพหมายก็น่าจะเป็นทุ่งนาเหมือนเช่นเก่าเช่นเคย
มีครับมีอ่างอยู่ประมาณ
มีปะจันบัว
มีอ่างอยู่สามคำ
ตัวนี้เห็นปะ
เนี่ย ไม้ ไม้สุดท้ายที่ว่าพวกผมมามันมันคำไม้สุดท้ายพวกนี้
อืม เอา
มันบินมาเขา มันมาเขาตัวนี้
ตัวไหนครับ
เดี๋ยวมันไปเขาของสิ้นกัน
อ๋อ
ยังบ่เขา
อ้าวก็รอชมผลงานต่อไปครับผม
ประมาณ ไป สองไปสามนี่แหละครับ
เออ ว่ามีอ่างแล้วก็นกไปใส่ลองดูว่าจะติดตามผลงานไปเรื่อยๆครับต้นนี้นะครับผมทุกท่าน
ใส่ไหมผม
นะครับ แต่บางทีเราใส่นกตามต้นไม้นะครับสำหรับเซียนใหม่นะครับทุกท่าน เราต้องดูอ้อมเดินดูมดแดงให้ดีๆนะครับทุกคน ว่านกมดแดงนี่อันตรายที่สุดครับสำหรับสายป่า สำหรับเซียนสายพะเนียดเลยครับ เราต้องดูมดแดงก่อนนะครับ ว่ามีมดอยู่โคนต้นหรือเปล่า แต่ว่าต้นนี้ถือว่าผ่านเนาะทุกท่านเอาไปใส่กันเลยครับ
ผมนี้เปิดเลยบ่ได้ตามมาบ่ได้
เอาครับ
ไม่ได้เสียง
กินข้าวครับ กำลังตั้งวงกินข้าวแล้วครับทุกท่าน อาจารย์ทุ่นเอิ้นพี่น้องกินข้าวในวันนี้
มามาพี่น้องกินข้าว
มาเด้อครับเด้
เสียนไง
อ ก้อยเนี่ยใส่บะเขีย อ้อมเนี่ยใส่บุกบัวไปเลย
อีกแล้วครับ
ไอ้ก็ก็ก็เนี่ยใส่มา
ก็พากันนกขึ้นไว้เรียบร้อยนะครับผม
มาเกียใส่เกียหลายๆ
บรรยากาศก็ดีเนาะพี่น้อง
นั่งนั่ง
มาครับ
นั่งจ่อไปกินบ่
โอ้
ใส่เขาใส่
มาได้ครับเด้อเติมน้ำมันเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำมันหมดแล้วไหน
มามาเส้นเม็ด มีเขาครับ โอ้ท่านได้ทักทายอาจารย์มาดิอาจารย์เสียงครับผม
จานหมด
ท่านทักทายเนี่ย
ฟองครับ
เอออาจารย์ป๋องนะครับผม
ฟองครับ
วันนี้มาจากต่อครับ
มาสองครับ
ครับผม วันนี้ผมก็มาสมทบอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของต้นไม้มาเออ
ท่านหนึ่งนะครับผม ก็เป็นมวลมวลกันกินเขากันครับ
เริ่มเริ่มหาตัวเจอแล้วว่ะ
อ่ะกินเขาครับผม
ข้างเข้าหน่อยหันข้างรู้จักหันข้างไหม
หมายต่อไปครับ
เขาใส่ตีมือ
สวัสดีครับผม
มามา
มา
มาครับมามามา
นี่ไหนเขาว่าเขาติดมือ
จวดจวดจวด
กินนี่ไหนเขาติดมือ
นี่ดี หนึ่งเขาเท่าไรบูไหม
มันเป็นที่นี่แหละแล้วนั่นนั่นที่ซ่อนมัน
โอเค
ที่เป็นนุ่ม
มันนี่กินของแซ่บแบบมันละแต้มหนึ่ง
นี่ก็ได้เนาะแต่บานจะเชื่อม
อืม
ต้นไม้เขาพูดได้
สองแต้มไปเอ้กับนกอันอันนั้น
อย่างเดี๋ยว
นก อันบ้านผมเอิ้นนกกันอีเซลวะ
จะแรกจะแรก
บ่แม่นนี่นกกันใช่เนี่ยนกเขาทั้งน้ำต้นตาลน่ะตัวดำน่ะ
เสื้อดำ ไง ถึงบ่
หืม มึงเห็นน้ำปากกาของเขาน้ำลาย แดดนี่นะ
มันฆ่าอยู่ดิ
หืม
มันฆ่าอยู่บ่
ฮะ
มันตัวตำนี่นึง
ฮะเนี่ย
โอ้ย ตัวอย่างนี้ดีครับเนี่ย
มึงทำนกกระจอกนี่อาจารย์เออทำนกฉลาม
มันติดมันติดนกปัสสาวะแหม่
นกนางแอ่นนะ
อืม นกนางแอ่น
มันติดปะเนี่ยนกปัสสาวะมันไม่ติดปะเนี่ยนกเขาใหญ่ดิ
โอ้ย แต่ยังว่ามันฆ่าอยู่มันก็ตัวนึงหน่อย
โอ้ยทำนกกระจอกนี่ เอ้าถามเต็มเลยเรื่องนี้แล้ววัดสวย
ที่แรก
เสื้อดำ
ที่แรกฟังนั้นเขาร่วมมาที่ที่แรกผมนั่ง
โอ้นั่น
ข้างนั้น
นั่นน่ะไม้สุดท้ายนะ
มันประมาณ
มือกันยังที่แหละ
ยังอยู่ไม่น่าจะของหลับนะ พวกมันยกไปแล้วมั้ง
เห็นอยู่ สองตัวอยู่หัน
มันเงียบตั้งนานแล้วนะ
นี่ไม้สุดท้ายเจ๊เขา
เงียบเงียบตัวมันบอก เอาอยู่ปานนี่ยังบ่มาเบิ่งกูอยู่
มันยังไม่ไปหรอก
ไปที่อันนี้
มันต้องออกไปอยู่ไปเนาะ คู่สองตัวแบบนี้ ไม่จับกลางน้องๆเดียว
ผมเหนียวไว้กัน มันติดหรอวะ
ตีหรือหมด
ผมอยากจะหมดแต่ว่าผมเคยอ้อมหน้าอ้อมหลัง
โอ้สองมือสองอีกมีหมดอยู่ข้างล่างนี่ว่าตัวนั้นบ่มี
ตอนหนึ่งก็มี
ตะไล ครับ ผมเคยถือหมดผมจื้อขนาดนี้ผม
โอ้ยนี่แหละมันนั่นแหละ ดีตัวมันเป็นนกที่ที่เป็นน่ะที่บ่เป็นเหมือนน่ะมึงเอ้ย
เรียนนกตัวไป
นี่ทำนกกูลังคนเนี่ย
เหลือเหลือแต่ชีวิต
นี่แหละ
นี่เห็นแต่
มันพูดอีกไป
เฮ้ยมันน่าจะจิกเป็นแบบตั้งนานนะสองชั่วโมง
อย่า
จิตเราผมเดี๋ยว
ยังกระปุกน้ำอ่ะ
อ่า
<laughs>
แดงกำเลย
นกกินน้ำเฉยไหม
มันจองเลยสิไหมมันจองแก้มลงสิไหมก็ผลมาหากันสิไหมครับ
มดแดงไหม ดึงนกผมลงไหม
ตายว่า
โอ้ยเดี๋ยวอาจารย์นู่นเอาน้ำข้าวสารเป่าให้มาท่าน
โอ้มันนี่ลืมออกมานะมาขอสารเลย
เฮ้ยผมเอามาอยู่
ใช่ไหม
เอาเอาน้ำมาอยู่
เอามาอยู่ไหม
ใส่สุขวดสเปรย์เล็กๆเอามาล้าง
เอาไม่
เห็นไหมคนถาม
มันบอก
สวนไปเนี่ยเอ้ย ยังไงเราใส่เนาะไปสวนเราเนาะ
มาเขาเขามาเขามาคนเดียวเรามาหลายคนนะ
เกมบนหนึ่งนุ่มสิบ
<laughs> เดี๋ยวข้าวอยู่
เออนก ไอ้บักแก้วจันหนึ่งยังบ่ได้อยู่เนาะ
อยู่หม่องไหนเง
ยังว่าอยู่ไอ้ที่เรามึงอาชีพจะมาคอกไก่ว่ามึงหอพักแล้วบ่ละ ใกล้ๆแล้ว
แล้วอยู่แล้วฟังเฉย
อยู่หนองแค
นี่ว่าลงตัวแล้วหลุดตัวแล้ว
ตัวหลุด
ครับ
โอ้กำ
เขาบอก เรียนไหนตัวจริงสมัยหลุดนะ
ว่า เขาลืมปิดของ
มีสองอย่างหนึ่งลืมปิดกรงสองถึงว่า ไทย
เอานกอาบแดดอาบแดดนะอยู่หลังของ
โชว์โชว์ เดี๋ยวมันจะกลับมาแล้วว่ะ
เดี๋ยวกลับมาพี่โดนอาจารย์ทุนเห็นป่ะเป็นอะไรหนีบ่หนี บายบายก่อนนะบักบักบันเทิงนะ
ถ้ายังดีดีด้วยครับ ที่โพด ออกอยู่บ้านแม่บุกขึ้นมา ก่อนมากับมือ
ตั้งตั้งก็บักนี่ ก็บักนี่บักบักบักกันบักทันบักบักนี่บักทันบักกันบ่ เห็นบ่
เพราะมันมันบ่ดังเลยผม
เดี๋ยวออกดีเลยดิ
เออ โพด มันโดนโพดเราลูก มีนกแม่ไหน
แล้ว รอจะแบบ ลูกเห็ดก็พอแล้วอยู่ลูกกับ อารมณ์แมวอารมณ์แมวคือหลายก็ ลูกบุย
มันบ่
บอกเลยว่าจัดการเฮ็ดอาจารย์
ไปกินเงี้ยแล้วนก ยิ่งหอยเลยที่ตัว ใกล้หา
ได้มานี่อาจารย์ทุนเลี้ยงอย่างเดียวลูกอ่ะ หันมาได้
มาแม่หมดเอาแจกของความเนี่ยยังไงลูกนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาที่บ้านอีกสองนะ
มีผู้หนึ่งลูกน้อย ตอนนี้ใครน่ะมือไหม
มาขออย่าง
อยู่แค่เทียวอยู่นะ
ไม่ใช่เลยของ
เนี่ย พ่อพ่อมัน
เขาแจกไม่มีเบอร์อะไรดู
เพราะว่า ผมบ่เสียในแม่ว่าแม่เขาเขาว่ามันเหยียบ
ไม่ถึง
เหยียบลูก
อืม
แม่ตัวนี้มา เดี๋ยวมา
นี่ยังเขาตื่นมา
บ่เขาควรจังซี่นะอาจารย์
มันมันข้างหลังถิ่มไก่ไหมครับไก่สีบอสเหรอเด้ไก่หยอกเป็นตัวถิ่มไข่
แ
แม่ป้า
ใช่แม่ผสมเหมือนกัน ถ้ามันออกถ้ามันเดือนหนึ่งมันหยอกอยู่สี่เดียวนะครับถิ่มไม่ดอก
มันบอกออกหรอก
วันนี้เข้าไปให้ลูกเขาแข่งถิ่มไข่กัน
ขนาดแม่ป้าผมจะบอกว่าว่าสามหมื่นไหมอาจารย์นะหกไข่เลยไหม
นะไข่ร่มอยู่เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาใจ
บอกว่าผมจับแยกกันไม่เลี้ยงแล้วลูกอะนะ
แล้วทุกอย่างมันได้ไข่ตัวต่อไปมันก็สิบ่ได้ลูกด้วยมัน
เห็นปะ
มันจะเน่าเออไข่ไข่ร่มไปเลย มันจะได้แต่ลูกทุ่นลูกทุ่น จึงโชคดีอันพอนกได้ตัวเมียโอ้ยแต่คารมดีดี แต่ตัวเมีย แต่ใจสูง
ของเลยมากกันคู่ความเสือนกแม่
บ่ครับ
เออนกจันต้อม
ตัวนี้ซุปมันที่ผมไปเรียนเฮียนซุปหนาวเขาดิ
บ่ขาวเลยตัวนี้บ่ขาว
อ๋อตัวน้อยกว่าทันอีกโตกว่าทัน
ต้องปีใหม่
เดี๋ยวพูดความ
รุ่น
ก็บางหกเดือนนี่แหละ
น้องน้องบักซิปินเตอร์นี่แหละ รุ่นน้องบักซิปินเตอร์นี่น้อยนึงเนาะ
พูดหลายเติบ
เออก็บักซิปินเตอร์ออกต่อมันก็ยังหากันใหญ่เริ่มใหญ่เนาะ
คู่นั้นเงี้ยไปคู่อันกี้กี้กี้ที่ผมไปจับเล่นไหม
เสด็จพระเดชศึกเพิ่นน่ะ
กูกูคนกากากูตัวนี้ชนะซื้อกัน
ลักษณะศึกเพิ่นตัวน่ะ
กูคนกากาเลย
นี่กระทายเท่านั้นให้กับเขาเนาะ
บอกชนะศึกดิ
ดัง
มวยแซ่บยังไงพงชรสมันกระป๋องหนึ่ง
มันดังหลายอยู่มันติตัวนี้
เกี่ยวผมยี่รถ
ใช่ปะ
บอก
ไม่ได้ผู้เห็นเนี่ยไม่ได้ผู้ปรุง
ลองทุก
โอ้ แสบแสบด้วยครับ
ไม่ขนาด
เราแสบอยู่
มาเออเออ
ผมมัน
อยู่กันน่ะ มันเยอะ
โอ้หลงปูระวังเด้
นกอะไรกระโปด
คือกันกับปูดอ่ะ
เอาโลด
ขึ้นไว้นะ
ไอ้ฟังผมไม่ค่อยกลัวไอ้ฟังนู้นนั่นสิ
ว่ามันหลงก็เป็นยัง
แต่ตอนนี้ไอ้เนี้ยน่าจะบดแดงกัดมันแล้ว มันเงียบแล้ว
มันเสมอต้นเสมอปลาย
ผมเหลือกอไผ่มองมันในคักด้วยนะ
มันแดงอะไรแล้วท่านนี่เนาะ
มองนก
กูเราไม่สาวไม่เงี้ยใครมาแดงมา
อันนี้ข้างๆบ่อมมันนี่
โอ้ยภาษาว่าเอานกมากับบ่ได้หยังกับ ดึกพะเนี่ยทิมกับนกทิมแล้วก็เอามา
เออต้องไม่ไม่ลงขิมแล้วก็เพ่ครับ ลงฟ้องแล้วก็
เจ้าของก็ไม่สาว
นี่ทางเลี้ยงก็มีนี่กับคู่ก็มี
มันมีถุงปุ๋ยป่ะ จะหาถุงปุ๋ยก็เคยดึง นก
เห็นว่าไงหนึ่งเราเอ็นแดกกระปุ๋ยอยู่ไหม
ไม่ใช่น่ะนะ สะพานบ่ ยาวเกิน
โอ้สวัสดีไหมหรือไม่ใส่นะ
เสียงมันดิ เสียงมันดิ
บอกบอกไปเห็นห้องเนาะ ห้องแยงเดี๋ยวจะนี่
ขนาดนวดๆซื่อๆกับเพชรย้อนเนาะมาพริกนี่เนาะ
กินบ่เป็นไปหาหมอเลย
วันนี้เดินแง่เดียวเส้นเม็ดบ่เนี่ยบ่บ่ใส่ซุ้มซีมาหาเด้อเนี่ย ตัวนก แง่ให้มันแดงนี่บ่เห็นบ่แง่ได้บ่เนี่ย บ่เห็นตัวได้บ่เนี่ย
เชียงเย็ด บอกเลยไปดูแบบนี้
เปลี่ยนชื่อไหมบ่อาจารย์เฮา
เชียงเย็ดเนี่ยเอิ้น
บัดนี้บัดนี้บ่เปลี่ยนชื่อกันได้บ่เนี่ย
เชียงเย็ด
อืม เปลี่ยนชื่อด้วยเปลี่ยนชื่อให้โดยพ่อตา
เชียงเย็ด
แม่แบบกูน่าตื่นมาเลย กูนอนเลย
โอ้ย
นอนอยู่ดีๆ
เขาขายกันอีกหลายปีแล้วเนาะจนขายกันอยู่นี่จนจนจนบ่ได้เท่าจนเท่าตอนของกันเลยไป
เอาไก่ยังไก่ยังดีไงยังขาดผู้หนึงไงถ้าแม่นจานวีดมานำในแห้งหา
คือบ่มีปัจจุบันบ่เดียวเลย
เนี่ย
ยังอยู่บ้านเนาะ
เออบ่เห็นหน้าบ่เดียว ที่โทรถามเซลอยู่เฟซมาป้าได้เชียงเย็ด
เออ
โอ้ จัดแล้วครับ แต้มรอบบ่ายหลังจากกินข้าวเสร็จครับผม เสียงไหนเสียงไหน
เสียงใหม่แล้วไง
โอ้งามอยู่ตัวนี้ มามอไซค์มาเด้ <laughs> อะไรอย่าทุน เอาเอาเอาพี่เอาพี่
ก็จะเบิ่งอยู่ตัวล่ะ
เอาพี่ อาจารย์ดูนะพี่อาจารย์ดู
นี่ไม่ต่อนกนะ
อะไรนะ
ไม่ให้ต่อนก
เอาปล่อยก็ได้
ปล่อยเลยนะปล่อยสองตัวเลยนะ
อะไรนะ
ปล่อยทั้งสองเลยนะ เขาไม่ต่อนกนะแถวนี้
ตัวนี้ตัดคันนี้ไฟตัวนี้ตัดนิ้วผมไปรถนี่
อุ้ย
ที่เขตอภัยทาน
งามงามงามครับ
โอ้โหใครอยู่ได้
มันดูเม็ดเขาท่าบ่เม็ด
โอ้ตัวสวยงามเลย
จับมัน งามดีเนาะพ่อเลี้ยงอยู่ตัวนี้
แม่นครับ
ที่ได้บันไดก็รถมาเนาะเอ้ย ที่ได้บันไดก็รถแน่นมา
บุญมีแต่กำบังไงแต่กำบังได้อยู่
เออ
บินมาว่ามันสิ
งามงามงาม
เขาเหยียบเลยแม่มันนี่บ่เข้า
นี่ตัวเดียวนี่
ครับมีตัวเดียวนี่แหละดอนนี่
ยังในต่อไปนี่ฮะ
โอ้ยอยู่นี่ละอยู่นี่ก่อนพอเข้าไปเลย
เขาไม่ได้พ่นบ่
ลูกพี่อาจารย์จับให้ผมนะครับ
เออขอพ่อพ่อดีๆ
สพสพโอ้ย
ครับนี่ไหม
โอ้งามอยู่ดีนกเนาะ
งามงาม
ครับ
นี่เขาล่มขั้นดากบ่นี่
มันมีขัดหนึ่งอยู่ขัดห่าง
เป็นไงได้ยินบ่
มีมีบ่ มันบ่โอ้ยโอ้ย
มีหยังบ่พิเศษบ่
มี
บ่
คันเป็นพิเศษ
แต่มันก็บ่ก็งามอยู่เนาะ
มีอย่างเดียวเที่ยวออกสามเที่ยว
โดนออกโดนเขาเนาะอาจารย์ตุ้นรุ่นอยู่กัน
เออเออนั่งรุ่นอยู่เนาะบอกพากันไปอีกแล้ววะ
มอ <laughs> มอไซค์มาเถอะ
มอไซค์พาไปอีกแล้ววะโอ้ยตายเลยเนาะ
โอ้
นั่งซองมึงอยู่เนาะอ๋อเอกเออ มันก็มึนอยู่
โอ้
ห้านี่ก็ได้
โอ้พอได้อยู่
ไปไปไป
เออไปไป
ไปไปจับใส่ถุงเดี๋ยวต่อไปครับผม
เออไปไปไป
ครบสองทางแล้ว
เอาครับผมสัมภาษณ์แต่ละท่านครับรอบเอ่อรอบแรกก่อน
โอ้ย
อาจารย์ไซคอครับวันนี้เก็บมากี่แต้มครับผม
เต็มเดียวครับผม
โอ้ย
จะมาดิ
จะว่าแต้มหนึ่งก็ยังหมานอยู่ครับผม
โอ้ยเนาะจังซี่ก็
อาจารย์
นี่ผู้หมานก็มัว
กล้าเหยียบเนาะจังซี่ก็กล้า
โอ้ยอาจารย์เอามาบ้างเนี่ย
ได้สองครับ
โอ้ยสองเซตเลยเฉยเลยอยู่รถเตะ
อันนี้ไม่อันนี้ไม่สามไปผมไม่ผมสิเปลี่ยนผมไม่มัดยุ่งไป
โอ้หมานแล้วครับผม
ได้สองครับ
สองสองบอกอาจารย์วิทย์นี่แม่ล่ะ
เอาไหม
เออบอกมันอยู่ครับ
จุนเอาก็ได้นี่
อะไรเอียงก่อน
เดี๋ยวเพิ่นก็อยากมาอีก
จุนเอา
อยู่เนี่ย
เอ้ยสัมภาษณ์กันสัมภาษณ์กัน
อาจารย์อาจารย์เม็ด แต้มแล้วครับผม
สองครับ
โอ้ยมาคือว่าหมานใส่เดียวกันเนาะ เจ็บคนละสองแต้ม
อืมสาวลม
แม่กล้องอ่ะ กล้องกินโคโลเลย เออ
ผมเป็นยังดอก
เอาแม่ง
โอ้ยสมัยจากไอ้บ่น้ำมูเถอะเนาะบ่ได้เตรียมได้กินเหี่ยว
อาจารย์ทุนครับเมื่อนี้ว่างไหนครับ
เตรียมถุงแล้วมื้อนี้ครับ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังดอก
อ๋อ ผมเป็นยังครับการหนาว่าไหมอาจารย์
ยังไงก็ได้กินละยังหยังก็ได้
ได้กินออมสินได้กินออมสิน
ปองครับผม สวัสดีครับอ่า
แฮวครับแฮวครับ
แห้วครับมือนี้แห้วอาจารย์ปองเอามารวมงานเป็นครั้งแรกนะครับ
โอ้ย
จังไดก็ได้กินครับ
ผมเดี๋ยวรอบหน้าก็มีเดี๋ยวต่อไปน่าจะมี
อย่าไปซีเรียสกับได้บ่ได้
คลิป อ่าได้ไม่ได้ว่ากันขอได้กินข้าวป่าร่วมกันครับผม
อันได้ซุมือมันก็ดับ
รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ดูบรรยากาศสวยๆครับผม วันนี้ก็ไม่มาแล้วครับช่อง YouTube นาโคแห่วันนี้ก็ได้มาถ่ายทำขอบคุณทุกท่านทุกอาจารย์นะครับผมที่ติดตามรับชมมาโดยตลอดครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ